โอ้โหพลังเยอะจริง
ยี่สิบสองค่ะ เนตรนภาดากัลยานนท์ค่ะ
และนั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่งนะครับก็ได้แก่หมายเลขหกนะครับคุณชนันชิดารุ่งเพชร
อ๋อ
อ่าสาวๆของเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับขอต้อนรับนะครับมิสทิฟฟานี่แล้วก็รองอันดับหนึ่งและรองอันดับที่สองด้วยสวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
ประจำปี
ะ
สองพันสิบสาม นะครับอืมปีนี้เองเพิ่งประกวดเลย
ใช่ค่ะ แนะนำตัวเป็นชื่อเล่นกันไหมเราจะได้จำง่ายๆท่านแรกเลยเราจะได้ยินเสียงของเธอแล้วนะคะมิสทิฟฟานี่ของเรา
นี่ ดีครับ อ่า
เชิญเลยค่ะมิสทิฟฟานี่อันดับหนึ่งชื่อ
สวัสดีค่ะ น้องเน็กค่ะ เนตรนภาดากัลยานนท์ค่ะ
อ่า
น้องเน็กนะคะ
โอ้
ไม่อยากฟังเสียงน้องเน็กไอเนาะพ
เมื่อูกี้ไอ
ดเล่น
โอ้
น้องเน็กน้องเน็ก
เน็ก เน็กไม่หันมามองเลยนึกในใจอีกนิดหน่อย
บอกเดี๋ยวเอออย่างงี้
น้องเน็กอ่ะรองอันดับหนึ่ง
อ่ารออันดับหนึ่ง
เชิญค่ะรองอันดับหนึ่ง
ค่ะ รองอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานี่ปี สองพันสิบสาม นะคะ ชนัญชิดารุ่งเพชรรัตน์หรือว่าน้องบลอสซัมค่ะ
อ๋อน้องบ
น้องบอส
โอ
ลอสซัม
ซัม
้เน็กบลอสซัม
บลอสซัมเสียงเล็กกว่าพี่อีก
เอออะไรพิสกัสซัมชื่ออะไรนะ
บลอสซัมสวยมากอะ
<laughs> แล้วรองอันดับสองค่ะ
ค่ะหนิงค่ะโสภิดารัชานนท์ค่ะ
โอ
โอ้
น้อ้งหนิงแต่ละคนนี่ผิวสวยสวยเนาะ
น้องหนิง จริงๆแต่ว่ามิสทิฟฟานี่ของเรานี่เป็นคนแรกที่นะคะที่เป็นคนแรกเลยที่เป็นมิสทิฟฟานี่ผิวสี
อืม ผิวสีน้ำผึ้ง
ตั้งแต่ประกวดมาเออ
ใช่มีเคยโดนล้อมั้งไหมคะ น้องเน็กตอนสมัยเด็กๆก่อนเนาะตอนเด็กๆ
ก็ ตอน ใช่ค่ะโดนล้อค่ะว่าอีดำอะไรอย่างเงี้ย
ว้า เรียกเออเรียกว่าอีดำเลยเหรอ
เออเพื่อนเพื่อนดูรักนะ
แล้วเรามี มีไหมมีมีเชื้อสายหรือว่าอะไรอย่างนี้เป็นต่างชาติบ้างไหมคะมีอินเดียมีอะไรไหมคนสงสัย
อ๋อไม่ไม่มีค่ะส่วนมากก็แบบอาจจะเป็นแบบบรรพบุรุษของคุณตาไปไป เป็นมีเชื้ออาจไปมีเชื้อมอญค่ะ
อ๋
อ่านอ๋อเขาอยู่
อ๋อ
อ
พระประแดงอะเนอะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่พระประแดงอืมแถวแถวนั้นปลาสลิดแพงไหมอะ
ใช่ไหมคะอืมอยู่
ไม่แพงค่ะถูกค่ะ
ไม่ใช่ คนละที่นะบางบ่อ
อ๋ออ๋อเหรออ๋อนึกว่าที่เดียวกันนึกว่าใกล้กันนะฮะ
นี่ไปไปประกวดนี่อยากรู้เรื่องอะไรรู้ไหมคนอยากรู้กันมากคือผิวพรรณก็สวยงามนะอันนี้เดี๋ยวค่อยคุยแต่เรื่องที่หลายๆคนอยากรู้ก็คือเดี๋ยวนี้ขนาดขนาดว่าเป็นการประกวดนะคะ
เรื่องอะไรครับคุณ
อืม
ของผู้หญิงปกติเนี่ย
ครับ
ก็ทำศัลยกรรมกันนะ
ทำได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ทำได้แล้วของเรามีทำกันบ้างไหมคะบลอสซัมทำไหมลูก
ไม่ทำค่ะ ธรรมชาติ
นี
ทั้งล่าง่นะ
ค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ทำ
ฮะเออ
หน้าอกหน้าอกก็ไม่ได้ทำเหรอครับ
นี่ดูเอวเขาสิ
ยังไม่ได้ทำค่ะ
โอ้สวยจริงอ่ะเออสวย
อ๋อยังไม่ได้ทำแต่ว่าการประกวดมิสทิฟฟานี่นี่คือยังไม่ต้องแบบว่าเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ประกวดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
บลอสซัมไม่ได้ทำนะ พี่ทำทั้งล่างเลย แล้วดูสิโมโหไหมนี่อุตส่าห์ใส่สีดำมาอำพราง
คุณคุณ
แต่อาม่าลืมทำอย่างนึงลืมทำใจ
ทำใจต้องเราเป็นคนทำอ๋อนี่นี่คุณทำแล้วเหรออ๋อคุณไปฟ้องหมอเลยนะ
ทำแล้ว โมโหอ่ะ
ถ้าทำได้เท่านี้เนี่ยเสียใจตังค์มากแล้วคนอื่นทำไหมน้อง
อ่ะน้องเน็กน้องเน็ก
เน็
เล็ก
ทำ
กเน็ก
ทำไหมคะ
หน้าอกค่ะ
เอาทำหน้าอก
นะโอนะคะแต่จมูกของเราเลยนะคุณพ่อคุณแม่ให้มาอุ้ยดูคางเขาได้รูปจมูกเขาได้ส่วน
นะฮะ โอ้ หน้าอกอย่างเดียวอันนี้ขออนุญาตถามนะยันหน้าอกอย่างเดียวเลยเนาะ
ค่ะ ก็มีจมูกนิดหน่อยค่ะเพราะว่ามีเหลาตรงโหนกค่ะ
อ๋อมีเบาๆเบา
อืม ค่ะ
ค่ะ
น้องหนิงล่ะคะ
ไม่ได้ทำค่ะหมอทำ
หมอ
อ๋อคือหนิงไม่ได้ทำค่ะแต่ว่าคุณหมอทำให้
ๆหมอทำไมหนูหนูไม่ขอโทษนะถามผิดหมอทำอะไรให้บ้าง
<laughs>
ก็มีหน้าอกแล้วก็แปลงเพศค่ะแล้วก็จมูกค่ะ
อ๋อ
อืม
นะครับ
แต่ไอ้ตรงนี้ที่เหน่งๆออกมาหมอไม่ได้ดัน
ไม่ค่ะ
ไม่โมโหหมอจะดันอะไรขนาดนั้นเออ
นี่หน้าผากเขาสวยมากเลย ใช่เป็นนี่เป็นปลาหมอสีเลยลูก
เออเราไม่ได้วิ่งชนกระจก
หัวโหนกๆอ่ะ
หัวหัวโหนกไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่หัวเขาโหนกเองครับ
เนาะ เออ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงนะดิฉันเองขอถามในคำถามของตัวเองเลยเรื่องศัลยกรรมหน้าอกอะไรมันยังพอรับนะ
ชนทุกวัน
ครับ
พอจะเข้าใจว่าไปทำที่ไหนนะแต่เอวเขาเล็กมากกรุณายืนได้ไหมคะโมโหตรงนี้ค่ะ
นะฮะ
ไม่ค่ะ
อาเชิญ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 
เอวเล็กมากน้องหนิงน้องบลอสซัมน้องเน็กนะคะ
อ๋อครับเออ
สาบานว่าไม่ได้เป็นตัดซี่โครง
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ตัดค่ะ
โอ้เอวแบบทอดมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ตัดทุกคนเลยนะ ดูสิฉันผู้หญิงแท้ๆดูสิ
อืม
อืม
โอ้โห
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหรูปร่างนี่สูงกันเท่าไหร่คะเน็ก
ไปเจ็ดสิบสามค่ะ
บลอสซัมล่ะคะ
อืม
ร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ
ครับ
ร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ
อ๋อ
อื
บวยละร้อยเท่าไหร่ครับ
ม อ่าไม่
ห้าสิบสี่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เคยมีแฟน
อ๋อใส่ส้นสูง
ใครเคยมีประสบการณ์ที่มีแฟนสูงกว่าเราบ้างไหมคะ
ไม่เคย
มีไหม
ไม่เคย
ไม่มีเหรออ้าวแล้วใครเป็นแฟนพี่ยกเยกอ่ะอ๋อไม่มีนะไม่ใช่นะ
ไม่เคย
เคย
เออแต่อันนึงใช่ไหมอยากถามเรื่องผิวมากน้องเขาแบบผิวสวยมากเลยมีใครได้ตำแหน่งอะไรนะเกี่ยวกับผิวนะ
อืม
ค่ะ
ใครนะหนูได้ตำแหน่งผิวอะไรคะ
เป็น Miss Silky Skin by Skin อโศกค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วดูโทษนะดูแก้มข้างๆเขาใสเห็นเป็น
นะคะ โอ้เห็นเลย
ใช
หนู่ดูแลไงทำไมผิวผ่องขนาดเนี้ยเผื่อม่าเขาได้ไปทำบ้าง
ค่ะค่ะ
ก็กินแต่อะไรที่ดีๆนะคะ
ม่าเห็นมาม่า
ก็ไปคุยกินข้างหน้า
ขนาดม่าชอบกินขยะ
แล้วรอเพื่อนไป
ไม่ใช่
เปียก
แล้วค่อยกินนะ
ไม่ใช่ขยะ
อ๋อเหรอ
เออ
อะไรดีๆบ้างเออบางทีคนนึกว่ากินดีๆต้องกินของแพง
เออ คืออะไรล่ะ
ก็กินน้ำเยอะๆค่ะที่สำคัญแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แค่นี้แหละ
ๆเออ
อืม
ค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
โอ
อ๋อพักผ่อนอาม่าคงไม่ได้เพราะโม่คนเดียวทั้งครอบครัวเลย
ส่วน้อย่าง
<laughs> ก็จะนอนลูกก็มาปลุกเรียก
โอ้นะครับ
โอ้อันนี้เรื่องผิวพรรณแล้วน้องน้องหนิงนะคะ
ก็เช่นกันค่ะพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะเพราะว่าถ้าหนูนอนไม่พอเนี่ยผิวหนูก็จะคล้ำแบบเห็นได้ชัดค่ะ
เอานี่สงสัยนอนไม่พอเนี่ย
อืม
หนูหนูวันหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ครับสีอยู่แล้วครับ
พันธุกรรมค่ะ
อ๋อพันธุกรรมว่าเกือบจะถามว่าวันหนึ่งนอนถึงชั่วโมงไหม
เอาพันธุกรรมนะคะ นี่
<laughs> ถึงนะ
เขาพันธุกรรม
พันธุกรรมอ่ะอ่ะอ่ะงั้นเชิญนั่งนะ
โอ้
เอาเชิญ
เชิญนั่งนะ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
นั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
เชิญนั่งเชิญนั่งนะเชิญ
ไม่ต้องบอกว่า
เชิญนั่ง
นั่ง
นี่นะที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันที่ไม่ได้สวยมีตำแหน่งเฉพาะการเป็นมิสรองมิสทิฟฟานี่อันดับหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเธอนี่
คนไหน
น้องบอสซัม
เกียรตินิยมอันดับสองด้วย
ว้าว
จากอะไรบ้างเกียรตินิยมอันดับสอง
ที่ไหนครับ
ภาควิชาอะไรมหาวิทยาลัยอะไรคะ
เป็นคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ และการสื่อสารสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะบอเรียนเอกวิทยุและโทรทัศน์ค่ะ
โอ้
โอ
อืม
นิเทศ
ค่ะ
้
จบไปจบไปกับทำงานในในวงการครับ
ก็เด็กนิเทศทุกคนก็อยากจะทำงานในวงการบันเทิงค่ะ ไม่ว่าจะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังก็ได้ทั้งหมดค่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้คงเบื้องหน้าแล้วล่ะพี่ว่า
อุ้ย ไม่ถ้าเบื้องหลังแล้วแต่งตัวมาทำงานขนาดนี้ไม่ไหวนะลูก
อันนี้เขาแต่งประกวดมากเขาแต่งประกวดไม่ได้ไปแต่งทำงานนะฮะเก่งจังเลยได้เกียรตินิยมอันดับสองด้วยนี่เรียนนิเทศเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ อ๋อ ใช่ เออ
ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง หนึ่งจุดหกกว่าจะจบมายากมาก
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่
อีกนิด
ยังมา
เรา
จะโดนทายแล้วนะ
อวดยังมาอวดนะ
เขาได้เป็นเกลียดนิยมคือเพื่อนๆไม่ชอบอ่ะ
เกียรติมากเป็นอันดับหนึ่งของคณะ
น้องหนิงสิ
แล้วได้มิสนี่ด้วยมิสคิสเซ็กซี่
น้องหนิงได้
น้องหนิงน้องหนิงได้น้องหนิงได้
น้องหนิงเหรอคะเหรอ
เออโอ้ย
คือยังไงครับกว่าจะได้มาได้ไงครับ
ก็คือวันนั้นก็คือเป็นการประกวดรอบชุดว่ายน้ำค่ะทุกคนผู้เข้าประกวดต้องใส่ชุดว่ายน้ำแล้วโชว์ความเซ็กซี่พร้อมกับผิวพรรณที่ที่ผุดผ่องอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราไม่ได้ใส่ชุดไปหรือไง ใส่
ใส่ค่ะ
อ๋อ
มา
อาม่าครับเขาต้องใส่สิครับ
ค่ะ ใส่นะคะ
แล้วไงต่อครับมันเซ็กซี่ยังไงครับคือ
โอ้
ก็คือให้ไอมีมีการประกวดรอบชุดมันคือชุดแฟนซีที่เราออกแบบเองค่ะแล้วก็ชุดชุดว่ายน้ำที่มีทางกองประกวดจัดให้แล้วก็
อืม อืมอืม
เอ่อเดินแบบว่า
อ๋อ
เหมือนประกวดนางแบบอะไรประมาณนี้
โพสให้ดูดีกว่า
จริง
ใช่
โพสยังไงเซ็กซี่ไหนดูซิดูจะได้ให้เออทางเราโพสตาม
จริง
อ๋อ
ด้วยไหนขอแบบโพสแบบเซ็กซี่เลยนะอ่านี่นี่มามามาประชันหน่อย
หนึ่งสองสาม
นี่ สองสาม อ๋อต้องทำ
อุ้ยมีมี
อ๋อ
หน้าอย่างนี้
ปากเลย
อ๋อต้องมีหน้าอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
มาหนึ่งสองสาม มาหนึ่งปลาจะกินเหยื่อเลยอ่ะ
เอาเขาทำหน้าอย่างนี้ก่อน
ดูดปากค่ะดูดปาก
มีอย่างเดียวที่ขยับได้แล้วว่า
ค่ะเออดูดปากอ๋อ ทำไมต้องดูดปากอะคะ
รุ่นพี่เขาสอนมา
ต้องดูดให้เซ็กซี่เบาๆ
อ๋อ
เอออาลองที่อา โอ้โหไปหากินไอ้นี่ไปชาไต้หวันเนี่ยหกก๊กอะ หน้ามัน
แล้วหนูแล้วหนูประกวดด้วยไหมมิสคิสเนี่ย
ประกวดหมดเลยค่ะทั้ง
ทุกคนนะ
เหรอเดี๋ยว
ยี่สิบเจ็ดคน
แต่ว่า
หนูทำท่าเซ็กซี่ของหนูสิ
ว่าหนูไม่เซ็กซี่หนูแบลแบลค่ะ
แบวแบ
แล้วแบบ
วหนูแบวแบว
แบวแบว
แต่ตอนเมื่อกี้นี้นะกล้องจับพอดีนะตอนที่หนูเอาลิ้นดุนดุนลิปสติกแห้งติดฟันอะ
ยิ้มแห้งยิ้มแห้งยิ้มแห้ง
ทำนี้ ไม่ได้นะเอาแต่ตรงจุดนี้เองนะทำให้ดูเซ็กซี่ดูแบ๊วๆไง
เออเออ แบวแบวดูธรรมชาติอะไรอย่างนี้เหรอ
ใสๆนะคะ
ใส
เออ
การเป็นมิสทิฟฟานี่ก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่อะไรยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ การเป็นมิสทิฟฟานี่กันนะคะ ก็จะช่วยกันรณรงค์แล้วก็ การท่องเที่ยวของพัทยาค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดหน่วยงานไหนอยากให้เราไปเป็นตัวแทนในการรณรงค์ก็สามารถติดต่อได้ที่ทางทิฟฟานี่ค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
อืม
อืม
ก็
แต่น้องก็ชื่อ
ติดต่อได้
เหมือนเป็นนางงามคนหนึ่งเนาะ
น้องก็ชื่อเพราะมากเลยเนาะชื่อชื่ออะไรนะครับชื่อ
เนตรนภาดาค่ะ
ตอนในบัตรประชาชนชื่ออะไรอ่ะ
ชาวรินทร์ค่ะ
ชวลิน
<laughs> เจาวลินก็
อุ้ยชวลินก็ยัง
เออ
เพราะนะ
โอเคนะ
เพราะเพราะอยู่
โอเคนะ
แล้วบลอสซัมมาคะชื่อในการประกวดคือ
ๆชนันชิดาค่ะ
ในบัตรประชาชนคือ
กิตตานนท์ค่ะ
อ๋อโอเคไม่
อ๋อก็ยังโอเค
โอ้พอ
ต่าง อืม
ชื่อนี่
หนิงหนิง
ของหนูล่ะสมนึกสมหวัง
หนิงบอกอย่าอย่ามาถึงหนูเลยค่ะ
พรชัย
ณรงค์ศักดิ์
พรชัย บัญชา
เปล่าค่ะมานพค่ะ
พบกับคุณ
มิสคิสเซ็กซี่คุณมานพครับ
คุณ คุณเด็กสมัยนี้ยังมีชื่อมานพกันอยู่อีกเลยครับโอ้โห
เดี๋ยวรุ่นนี้มีทันเหรอ
นี่เขาบอกว่าก่อนจะหา
ไข่ปูดองด้วยไข่ปูดอง
ที่ไหนอ่ะ
อุ้ยอันนั้นมันมันน้องสวาเหม
คุณมานพ มานพสวัสดี
นี่ก็เชื่อ
อะไรมาจะถามอะไร
เขาบอกว่าก่อนที่จะหาผู้ชายจริงใจนะพวกผู้หญิงเราฟังไว้
อ๋อ เออเออเออ
ขอให้หาผู้ชายจริงๆซะก่อนเออ
<laughs> ใช่สมัยนี้ต้องบอกแหมผู้ชายไม่จริงใจเลยนี่หาผู้ชายให้มันจริงๆให้ได้ก่อนเออ
บอกเคล็ดลับเราหน่อยดี
อืม
มีวิธีการเลือกผู้ชายจริงๆยังไงดูยังไงนะฮะน้องเน็กอ่ะ
กว่า
หนูก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องผู้ชายมากนะคะหนูก็ยังอ่อนหัดอยู่ค่ะต้องถามพี่ๆทั้งสองคนค่ะ
เดี๋ยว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  เน็ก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 นี่หนิงบอกอุ้ยอุ้ยสายตาเงี้ยอุ้ย
นี่มิสเซ็กซี่ของเรานี่สิเอาไงเรื่องเรื่องกัน
อืมหนูก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ค่ะแต่เท่าที่ที่ดูมาก็ดูยากขึ้นทุกวันแล้วค่ะทุกวันนี้
เออ เออ ไม่แน่ใจเนาะ
เหรอ
คือบางคนก็แบบว่า ดูไม่ออกจริงๆค่ะ
อืมเป็นแฟนเราไปเป็นเมียชาวบ้านอะไรเงี้ยเนาะ
มีจั่ว
แล้วเรารู้รู้ตัวเองตั้งแต่เด็กๆไหมคะว่าเราเองเนี่ยชอบในการจะเป็นผู้หญิงรักสวยรักงาม
อืม
ค่ะก็รู้ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
โอ้บลอสซัมเป็นเหมือนพี่พี่พี่แท้ๆพี่มีคนเป็นเขาบอกเขารู้ตอนอนุบาลสองเขาหลงรักครู
อ๋อ อ๋อ
อื
ไม่แต่
อืม
ม
ของของบอสซัมนี่เด็กคนอื่นเนี่ยก็แว่แว่ของบอสซัมนี่อะไรบีบเสียงแต่เด็กเลย <laughs> คลอดมาก็รู้แต่เด็กบีบเสียงแต่เด็กแว่
เฮ้ยเออเออเออ เฮ้ย
แว่หมอบอกว่าหนูหนูปล่อยฟรีปล่อยเสียงฟรีเลยลูก
หมอก็ตบก้นด้วยนี่
หมอตีก้นแล้วที่บ้านใครมีดราม่าไหมคือที่บ้านแบบไม่ยอมรับ
โอ้ พอรู้อ่ะเพราะว่ารุ่นรุ่นของอาม่านี่อุ้ยถ้าเกิดพ่อแม่รู้นะเป็นเรื่องเครียด
อืม ของหนูหนูมีไหม
ของหนูก็จะมีแบบเหมือนแบบตอนไปประกวดพ่อแม่จะไม่รู้ค่ะก็แบบว่าหนูก็ไปเหมือนแบบไปเที่ยวแบบเล่นอะไรอย่างงี้หนูก็แอบบอกเขาเป็นในๆอะไรอย่างงี้แต่พอเขารู้เขาก็เหมือนแบบดีใจปลื้มที่แบบหนูใช
ที่ได้ตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ใช่ไห่มคะ
ค่ะ
อืม
อ๋อตอนประกวดมิสทิฟฟานี่นี่คุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะคุณแม่คุณพ่อนึกว่าไปเที่ยวที่พัทยา
เยี่ยมเลยไปเอามงกุฎกลับมาได้แล้วต้องประกวด
ใช่ค่ะ
Miss International Queen ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพปลายปีนี้ด้วยนะครับก็ยังไงให้น้องเน็กเนี่ยพูดขอกำลังใจกับคุณผู้ชมหน่อยเป็นตัวแทนคนไทย
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะครับ
อยากให้คนไทยทุกคนนะคะร่วมเป็นกำลังใจให้น้องเน็กด้วยนะคะในการประกวด Miss International Queen ประจำปีนี้ค่ะน้องเน็กสัญญานะคะว่าจะทำให้ดีที่สุดนะคะ โอ เอ็น โยโรชิคุโอนิไงชิมัสค่ะ
อ๋อ
นี่ที่พูดญี่ปุ่นเพราะเรียนภาษาญี่ปุ่นมาด้วย
ค่ะ
เอกภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
วันนี้
เนาะอ๋อเขา
แล้วต้องไปประกวดที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ที่ไทยค่ะ
อ๋อที่ไทยอ๋อ
ที่ไทยที่ไทย
แต่เขา
เทเกเดสกะฮันเดโอคำทะ
เขา
อันนี้ในเกาหลีนะครับใน
เลเท
เขาพูดว่าเขาหิวแล้ว
เกาหลีนะครับจับได้ครับ
เขาหิวแล้วเหรอจะปล่อยเขาไปกินข้าวนะ
เขาหิวแล้ว อ่าอย่างนั้นเราต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับมิสทิฟฟานี่วันนี้มาในรายการคันปากของเรานะคะน้องเน็กน้องหนิงแล้วก็น้องบลอสซัมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สวยมากเลย
เวลาของเราก็หมดลงแล้วพรุ่งนี้คอยติดตามคันปากนะฮะว่าจะเจอนางงามสวยๆอีกหรือเปล่า
ค่ะ พรุ่งนี้เหรอ
อ๋อ
โอ้อย่าอย่ากลับบ้านอยู่อย่างนี้แหละ
เอออยู่กับเราก่อนนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดี
ประชันประชัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ สวยจริงๆฉายจริงนะเนี่ย
คันปากโอ้